ครับก็นี่นะครับ ตอนนี้น้องก้าวลุยนะฮะงานปูนนะฮะเดี๋ยวแอด อัพคลิปแล้วก็นี่นะครับ ไปเปลี่ยนน้องนะช่วยกันนะครับ น้องก้าวก็ลุยแดดเลยนะครับ ได้จะขุดแล้ว
ห้าแล้วครับครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
ผสม ถึงมันกระสอบกัน
ปูนอะไรก้าว ก็ได้ครับ
ปูนอันนี้แหละ
เอาอันนี้เอาของออกก่อน ทั้งเทิงบอก อึ๊บหนึ่งสอง เจาะฝั่งใน ครึ่งสอบเนาะ ผสมปูนไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ กล้ามแขนเป็นมัดๆนะฮะโอ้เดี๋ยวกล้องเอียง นี่นะครับ ผสมปูนนะฮะ
อยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่ที่นี่ไง วังเงียบอยู่ บ้านเช่าอ่ะ มีแต่มันไม่ได้มีเป็นห้องนะมันมีเป็นหลัง เราต้องอยู่กันหลายๆคน ก็อย่าเห็นที่บ้านที่บ้านไม่ได้เช่ามันมีแต่ที่เราเช่าแล้วบ้านที่บ้านก็ไม่ใช่เขา ก็เห็นเขาเช่ากันหลัง อ๋อหมู่บ้านจำปาดง แล้วก็มันมีหมู่บ้าน จำปาดง เอออยู่ใกล้ที่สุดเลยที่นั่งงาน ก็เห็นมันก็มีอยู่หลายหลังอยู่นะ แล้วแกไม่รู้อะไร
เอ๊ะสายเยอะหรือเปล่านะ
ตอนนี้ถึงไหนกัน ที่ ตำบลบ้านม่วงหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ครับตำบล อะไรนะ
กุดเรือคำ
อ๋อบุญอะไรนะ
กุดกุด
เรือคำ
กุดเรือคำ หอบนะฮะหอบเลย ไอ้ว่าทรายหลายโพดเก้า ต้องปูนอีกไอ้ว่า
เอาปูนดีบ่
มัน ไอ้ว่ามันสิร้อน ไอ้ว่าอีกจักหน่อย เพราะว่าเคลียร์ไปเคลียร์มานี่มีแต่ทรายเด้ตัวเบิ่ง ทรายหลายโพด
นั่นนะครับ
เผื่อใส่น้ำเข้าไปนี่มองไม่เห็นนะครับระหว่างทรายกับปูนนะฮะ งานแรงงานนะครับ แล้วก็อัพคลิปไปด้วยนะครับ ทำไปด้วยอัพไปด้วยนะครับ แบต จะหมด ต้องชาร์จแบตด้วย
อดิศรไปเช่าอยู่ตรงไหน
อยู่เทศบาลครับ
เป็นห้องเช่าหรือเป็นบ้าน
ห้องเช่าครับ
ตรงเทศบาลบอก นี่ก็ไปท่านสองทุ่มผมมาละเจ้าก็เลย
อยู่แถวตลาดนั่นแหละ
เอาไปนั่นนึงเลยตลาดตรงนึงจะเป็นโรงเรียนอย่างนี้แหละ
ได้ไหม
แค่เพิ่งคือมันบ่พอดีเลย
ไอ้ก็ว่าอยู่ มันบ่พอดีกัน ต้องลองอันใส่น้ำบ่
มันบ่พอจังอันนั้น
บ่พอจังเพิ่มปูน
กด
ถ้าทรายมากกว่าปูนนะครับ มันกลัวมันไม่เกาะนะครับ
จ้ะ
มันต้องได้สัดส่วนมันนะฮะ
จืด
ใช่ เราก็ไม่ใช่ช่างนะ เราช่างมันเถอะนะ <laughs> เราก็ช่วยงานนะฮะตามงานที่เราช่วยได้นะครับ ผสมปูนนะครับ ต้องได้มักบ่หรือว่าเอาเลย เอาเลยเนาะ ก้าวลุยต่อเนี่ย เอาเสียมมาซอยขลนนะฮะ จะได้เร็วนะฮะ มีเสียมสามอัน ได้การ ได้การ อ่ะ ก้าวเอามุมนั่นเลย ผสมปูนนี้ถ้าทำคนเดียวมันเหนื่อยนะครับ มันต้องมีสองคนช่วยกัน เดี๋ยวเอาให้หมดซะก่อนเนาะ แล้วบ่แล้วกะ เอา เออ
ก็ใส่ผมนะ
เอา ของก้าวกาดนะพุ่นเลย กวาดสลับกัน ไล่กัน เออ นั่นละ ไปกวาดมาตัวกวาดไป
เอา ทำไมปิดประตูหรือว่าปิดเอง
ปิดเองหรือเปล่า โอ้ย แล้วเลยก้าวบัด น้ำลาย
เพิ่มมา
อะไรครับ อยู่กับเพื่อนนะครับ อยู่ในกระเป๋า กระเป๋านุกไง แล้วไปนะฮะ เรากำลังใส่ปูนเพิ่มนะครับ
ใส่อีกมั้ง
ทรายบ่
ครับ ใส่
ว่าอยู่ว่าจะอัพคลิป
แดดมาแล้ว มาแรงมาก แป๊บเดียว นะ นี่ครับใส่ดินเข้าไปแล้ว คราวนี้เราต้องค่อยๆใส่น้ำนะครับ ยังไม่ได้เลยครับ เหลว ต้องใส่ต้องทรายอีก
ใส่บ่
เหลวอ่ะ
ใส่เหรอเปียกพอใส่
มันเหลวมากแบบนี้ก่อไม่ติดนะครับ ต้องหนืดหนืด
ใส่เครื่องท็อปนี่แหละ มันบ่มีหินแล้วนะ
ก็นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา เพื่อชุมชนแข็งแรง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะ